คอนเทนต์เสี่ยงๆอีกไหมไม่มีจอมคทาบอกผมว่าพี่ตัวบั๊กต้องมีตู้นี้เลยนะต้องเปิด
ไอเกมนี่ก็มาทุกอาทิตย์บ้าปะเนี่ย
เรียบร้อยไอโคโดนพี่ดิวด่า <laughs> สตรีมที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมจุกโรสวัสดีทุกคนครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมคอนเทนต์เสี่ยงๆอีกไหมไม่มี ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไหร ผมบอกแฟนแล้วครับทุกคนว่าเกม eFootball เนี่ยกำลังปิดแล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องมา stream อะไรประมาณนี้ผมบอกแล้วว่าผมข้อเกมเขาปิดวันที่14นะครับทุกคน คิดว่ากูจะพลาดโรนัลโดเหรอคิดว่ากูจะพลาดโรนัลโดกับกาเลตเบลเหรอกาเลตเบลร่างเทพอะจอมคทาบอกผมว่าพี่ตัวบั๊กต้องมีตู้นี้เลยนะต้องเปิดแล้วดูโดเจ็ดแม่ใครจะไม่มีผมยังใช้โรนัลโดร่างกากยิงพี่วีได้ไอ้แค่ร่างดีกูก็ต้องมีป่ะใช่ป่ะเปิดจบนอนนอกบ้านโอเคทุกคนอะก่อนอื่นนะนี่ครับทุกคน Clever Pay พ่อมดแห่งวงการเติมเกมนะครับผมใครที่ไม่รู้จะเติมเกมมือถืออะไรไม่รู้จะเติมที่ไหนกลัวนะครับทุกคน Clever Pay ก็เป็นเว็บที่เติมตรงได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ไม่มีการโกงเกิดขึ้นนะครับทุกคนสามารถเติมได้เลยแล้วถ้าใครอยากจะ ROV นะผมตอนนี้ ROV ก็มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมใช้โค้ดใจร้าวนะทุกคนเขียนโค้ดผมด้วยนะโอเคไหมเขาจะรู้มาจากผม JAIRAW นะทุกคนใช้โค้ดใจร้าวด้วยนะเดี๋ยวจะมี skin จอมโจรคิดมาแล้วนะครับวันพรุ่งนี้นะฮะก็อย่าลืมด้วยนะฮะเนี่ยทุกคนผมเห็นไอ้นี่มาไอ้นี่เรื่องจริงปะ collab รอบ2บูล็อกอันนี้เป็นไปได้ปะเชี่ยโคตรเท่ซีดานเป็นซาเอะอิซิกี้เป็นอิซางิแล้วก็บาโลเตลลี่เป็นบาโลไอ้เชี่ยจริงเหรอไอ้เชี่ยเอาจริงนะถ้าแม่งมีนะ500/500กูก็สุ่มอันนี้ผมพูดเลยถ้าบูล็อกมาอีกรอบแล้วแม่งเป็นอย่างนี้นะ500/500กูก็สุ่มคือแม่งอยากได้อะอยากได้จัดมีตัวเดียวเคยมาคืออิซากิอ๋อตัวอื่นมันเป็นแค่แบบเป็นแค่รูปอย่างนี้เหรอบูล็อกมีตัวเดียวเหรอมันทำไมมันน้อยขนาดวะซื้อภาษาแม่งมีเป็น10เลยจริงๆอะผมมันคิดอยู่ไว้ถ้าบูล็อกมันมีเยอะอะเราแม่งน่าทำทีมบูล็อกอยู่ใช่ป่ะเอาทีมบูล็อกทั้งทีม11คนอะว่าแม่งเฟี้ยวเลยนะแต่มันมีแค่คนเดียวใช่ป่ะ
สาธุสาธุขอให้พี่ใจร้าวล้างตู้ด้วยเถิด
กูอยากชอบแล้วจะให้กูล้างตู้ทำไมฮะมีทั้ง2ตู้ให้กูล้าง2ตู้มางั้นเราเริ่มที่ตู้โดก่อนนะเราเริ่มที่ตู้โรนัลโดก่อนนะฮะไม่ต้องผมต้องเอาโดก่อนนะครับเพราะเบลเนี่ยคือร่างที่ดีสุดเพราะฉะนั้นเราต้องเอาโรนัลโดมันจะได้แบบเรียนไงวันจันทร์พฤหัสไงจริงๆอ่ะผมอยากได้โดมากแต่ผมหาวันมา stream ไม่ได้นะพี่นิวจงมาน้องเขาไม่มาหรอกเข้าใจว่าผมบอกแล้วว่ามันเล่นปิดเซิร์ฟถ้าผมได้โรนัลโดพิมพ์คำว่าซู ให้ด้วยนะครับไปเปิดฟรีก็ได้แล้วโอ้โหมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นโดมันใจง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะไงเป็นไงเปิดฟรีก็ได้แล้วเหี้ยข่าวจ้วกข่าวจ้วกโคนี่โวยอันนั้นคลาวรู้เลยนะว่าไม่ต้องเรียนภาษาอังกฤษอะโค้ชนาย โค้ชนาย my best และวันนี้โค้ชนายจะมาขาย My Snack ให้ทุกคนกินได้เชี่ยมาได้ไงวะมา10 ครั้งแรกรู้สึกว่าพี่วีสุ่มครั้งเดียวได้ใช่ปะงั้นมึงดูกู มาโอ้อะไร ซู อ่ะไม่ใช่นี่หว่าใครวะซาวินโย หลังคาคืออะไรอะหลังคาคืออะไรไฟหลอกถามจริงคืออะไรอะพี่โคกำลังแบบเฮ้ยไอ้ที่นี่มันกำลังดีใจว่าทำยังไงดีทำยังไงดีแล้วเปิด setting ไฟใหม่แล้วกันให้ไฟมันหลอกให้โทนสีชมพูหายไปไอ้โง่ดีใจ ใช่หรอมันต้องมีผู้ไอ้ปกติผมจำได้เวลาเห็นลุงเนี่ยแม่งมาตลอดนะนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยแม่งมีไฟหลอกด้วยเหรอต้องมีแดงเขียวด้วยโอ้โหดูขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะชัวร์ไอ้เหี้ยเอามาพร้อมกันซูถ้าไม่ใช่โดให้ด่าไอ้แว่นเลย
Surprise, motherfucker.
ไอ้เชี่ยโดจริงโดจริง ไอ้เชี่ย สุ่มสองครั้งได้เฮ้ยทำไมมันได้ง่ายวะหรือว่าจริงๆแล้วกูเป็นหน้าม้าโคจริงๆเฮ้ยได้สองตัวได้สองตัว เชี่ยจัดฉากแน่ๆดวงดีแบบนี้ไอ้เชี่ยทำไมโดถึงได้ง่ายอ่ะอันนี้เขากำลังใจดีกับเราหรือเขากำลังจะบอกว่าโรนัลโดง่ายกว่าเมสซี่วะคุณคิดว่าไงเขากำลังบอกหรือเปล่าว่าโรนัลโดง่ายกว่าเมสซี่ปะเชี่ยกูงงว่ะ
ร้องได้ง่ายทำไมกูเหมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแว่นหน้ามา
เกลือมานี่มาเกลือมานี่มา กาเลตเบล กาเลตเบลผมเล็งหน้าตา2ตัวแอนดี้โคเนี่ยผมมีแล้วผมเล็งกาเลตเบลนะครับทุกคนกับอังเดเชฟเชนโกโอเคถามก่อนสุ่มทุกคนโดนเท่าไหร่กันผมขอเดานะในระดับที่โดไปแก่แม่งแค่20ตัวผมได้แล้วนะผมว่าอันนี้น่าจะสัก80ผมว่า80ลุยเอาทุกคนกาเลตเบลตัวนี้ของต้องมี
สุ่มอีกแล้วเหรอ
ฮะ
สุ่มอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ไอ้นี่ไงมันเป๊ะมันจะเกมปิดแล้วสบาน่า
ปิดนี่คือปิดตายไปเลยปะ
ใช่ปิดตายเลยคือเป๊ะปิดตายเลย
แล้วอ้าวแล้วที่เติมไปอ่ะ
ก็มันจะ reset ไงไอ้ไม่ reset เป๊ะจะปิดเกมแล้วก็ไปขึ้นเกมใหม่
อ้าวแล้วที่เติมไปอ่ะ
อาจจะย้ายตามไปแต่อันเนี้ยมันเล่นมันสุ่มไว้เพราะว่ามันจะปิดเกมแล้วเราก็เลยต้องช่วยบริษัทเขา
ทำไมคุณต้องช่วยบริษัทเขา
ถ้าไม่ช่วยแล้วเขาจะมีตังค์ไปเปิดเกมใหม่ได้ยังไง
คือที่เติมไปก็คือช่วยบริษัทเขา
ใช่มันเป็นการเกื้อหนุนกันเกื้อหนุนแบบไปด้วยกันไม่แต่เต็งฟังก่อนเต็งฟังก่อนเต็งฟังก่อน
นี่คือเติมไปแล้วเหรอเติมไปเท่าไหร่เนี่ย
จำไม่ได้แล้วมัน <laughs> บัตรมันตัดเร็วไม่เต็งฟังถ้าได้การเลดเบลร่างนี้เขาเก่งสุดในเกมเลย
แต่เกมจะปิดแล้วแล้วเต็งอยากเก่งสุดในเกม
เอาก็เดี๋ยวแบบได้ปุ๊บที่หนึ่งแล้วเราคิดภาพแล้วปิดเกมปุ๊บเขาประกาศว่าใจร้าวคือที่หนึ่งของเกมก่อนปิดปุ๊บเป็นตำนานเลย
จริงเหรอ
ตัวนี้ไอเนี้ยผู้เนี้ยตัวเนี้ยถ้าได้นะคือตบหัวลูกนี้
แล้วมันคุ้มไหมเนี่ย
ตัวนี้ได้ตบหัวลูกนี้ได้เลยตัวเนี้ย
จริงเหรอ
ตบหัวลูกนี้ตบหัวพี่วีเลยหัวแตกเลยตบคางซีเข็ดกระจุยเลยใช่
ใจร้าวโกหกครับ
กูใส่หูฟังก็ดีเอางี้ดีกว่าง่ายสุดแฟร์แฟร์ตัวเองสุ่มให้เลยจบ
เดี๋ยวแล้วเขาสุ่มให้แล้วได้อะไรเนี่ยคือหมายความว่าเขาต้องมาเสียตังค์
ไม่อย่างน้อยเขาไม่ปิดบังตัวเองไงไม่มีอะไรปิดบังกันแฟร์ให้ตัวเองสุ่มให้เลยใช่ไหมให้แฟนสุ่มให้เลยจบเพราะนั้นดีไม่ดีไม่ใช่ความผิดผม
อ๋อหมายความว่า
ไม่ใช่ล้อเล่นไม่ดวงตัวเองดวงดีไง
แต่เขาคิดว่าเขาดีกว่าเตงอะ เดี๋ยวนะแล้วคือเตงสุ่มโดไปแล้วไม่ใช่หรอ
โดกับเบลเป็นของคู่กันคือถ้ามันเกม eFootball เนี่ย
มันมีสิ่งที่เรียกว่า stat ลับ ถ้าสมมติว่าตัวเองเอาคนที่อยู่ทีมเดียวกันมาเล่นด้วยกันได้ เก่งขึ้น หัวพุ่งอ่ะใช้คำว่าหัวพุ่งปะ
บวก 10โดกับเบลปุ๊บสองตัวนี้รวมกันสุดยอดเลยเต็งเคยเห็นนี่ป่ะ
เตงพุ่งก่อนไหมล่ะ
MSN ป่ะเห็นไหมบาซ่า MSN อันนี้เป็นMBC โอเคประมาณนั้นใครว่าแฟนผมจะเกลือพิมพ์1ใครว่าไม่เกลือแน่นอนพิมพ์2มาไม่จริงๆรอเล่นตัวเกมไม่ได้ปิดคือเกมมันไปต่อแต่แค่ไอเนี้ยมันเขาทิ้งทวนให้ก็คือมันเป็นตัวที่เก่งที่สุดในเกมก่อนที่จะเปลี่ยนภาคใหม่เฉยๆ
อ๋อ
ประมาณนี้เอาเลยนะไป
แล้วทำไมเขาต้องใส่หูฟังด้วยอ่ะ
เผื่อมีโดเนทแบบน่ารักน่ารักมาไง
300 ทองเท่ากับ 100 บาท
เดี๋ยวเช็คหูฟังก่อนนึงโอเคครับขอบคุณ15 บาทนะครับคุณแจนะครับขอบคุณมากครับไปเต็มกดเลย10 ครั้ง
แล้วทำไมเขาต้องกดด้วยอ่ะ
ก็เต็งสุ่มให้อะ เต็งฟังนะยิ่งตัวเองดวงไม่ดีอะเงินมันยิ่งเสียเว้ย อุ้ยมาหนึ่งตัว ไฮไลท์2เรียบร้อยแตกอ่านชื่อเลยครับอ่านว่าอะไรครับ
อิกนอ <laughs> ไปหวัง
โลไปหวัง อีกโลไปหวัง
อะไร เตงเอาเขามาบูลลี่ป่ะ
ตอนนี้เต็งเนี่ยมันการันตี150ถ้าเต็งได้ก่อน150ก็ถือว่าไม่โดนเหมา อันนี้คือดีตัวเองอันนี้คือดีแต่ไม่รู้ว่าตัวหน้าตู้หรือเปล่ามาแล้ว
ไอแว่นมันโกหกเงินเติมเกมวันนี้ไป 30,000และเหรียญทองในเกมน้อยเกมนี้นักเตะเล่นกัน
มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
แรงมากครับไหนจะค่าอัพนักเตะอีกตัวละ 1,000 บาท
เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูสองรอบเลย
ได้แล้วเหรอ ได้อะไรอ่ะ
กาเลตเบล
จริงเหรอ
จริงตัวที่เก่งที่สุดในเกม
อ๋อเมื่อกี้ไม่เขียนว่าเบล
ใช่เชี่ย
ไม่ทองรอบ
ไม่ดีใจเลยนะเฮ้ยเชี่ยอะไรอะ
เต็งจะไป7,000เหรอ
ฮะไม่ตัวเองสนใจกาเลตเบลก่อนคือโดเนทไม่ต้องฟังนะ
เขาบอกอาทิตย์ละพันอาทิตย์ละอะไร
ไม่ถึงไม่เล่นทุกวันเชี่ย เชี่ยทั้งผัวทั้งเมียคนละ2 ครั้ง
Nice.
เคจบไม่ต้องกดแล้วจบเกือบจบแล้วไงเนี่ยเขาจะเสียตังค์ทำไมหลายรอบ
มันมีตัวหนึ่งก็เก่งเหมือนกัน
ผมอยากมีเงินเติม
เบลเนี่ยเป็นอันดับ1
เมื่อกี้หมายบอกไม่ได้เบลแล้วจะจบไง
อาทิตย์ละ 5,000 เหมือนพี่จังครับพี่เติมตอนนี้ก็เป็นแสนแล้วพี่เงินเยอะมากเลยครับ
เบลเป็นอันดับ1 แต่ตัวเมื่อกี้เป็นอันดับ 1.5 มีตัวหนึ่ง
พอแล้ว
เชฟเชนโก้ใช่ปะเชี่ยกันเลยเบลเชี่ยทุกคนผมงงมากนะปกติอะมันยากมากเลยที่เราจะออกแบบ2 ครั้งแล้วเราได้อะ
ไม่ได้ดูครั้งที่สองเหรอ
เขาได้ลง2ตัวครั้งที่2เฮียกูว่าต้องแข่งสุ่มแล้วอันนี้เขากำลังคิดหน้านะว่าเขาดวงดีกว่ารอใครอยากดูตู้อื่นนะเป็นผมกับแฟนแข่งสุ่มกันบวก1มาเลยคิดว่าตัวเองแจ๋วละอันนี้คิดว่าตัวเองแจ๋วละคิดว่าตัวเองเก่งนะตอนนี้
ไอเอี้ยหน้ามาทั้งผัวทั้งเมียกูหมาทั้งสองตู้คือไรวะโค
มึงอย่าอิจฉาดิเฮียงงเลยแหละ เฮ้ยเจ๊มาจ
อะไร
ริงตอนนี้ขอให้ไม่ใช่แอนดี้โคลตัวเดียวเลยเพราะท่านมีแล้วโอเคเรียบร้อยกูเห็นเสื้อแดงมาแต่ไกลชิบหายแล้ว
<laughs> ทำไมอ่ะได้ตัวซ้ำไม่ดีหรอก็เพิ่มเลเวลวะ
มันตีบวกไม่ได้แต่อันนี้ก็ยังถือว่าตัวเองก็ยังเอาเรื่องนะอันนี้เอาเรื่องอยู่มือทองจัดเนี่ย
โหปะเนี่ย
ตัวเองเขาจะบอกให้นะคราวหน้าตัวเองมาสุ่มให้เขาทุกตู้เลย
เขาไม่มา
ไม่เพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองตังค์ไง
ไม่ใช่แล้วคือทำไมต้องสุ่มอ่ะเต็งก็ใช้ตัวเดิมๆที่เต็งมีดิเต็งมีโดแล้วเต็งมีอะไรล่ะ
ผมให้ทุกคนตอบปัญหานี้นะครับว่าทำไมมันต้องสุ่ม
ทำไมอ่ะ
เนี่ยแหละคือตัวแทนแฟนถามแล้วว่าพวกมึงจะเปิดทำไมในเมื่อมึงก็มีอยู่แล้วมึงไปตอบแฟนกันได้ด้วยกันกูก็ไม่รู้
ไอเกมนี่ก็มาทุกอาทิตย์บ้าปะเนี่ยเกมอะไรมาทุกอาทิตย์
ใช่ไหมเกมเชี่ยอะไรมาทุกอาทิตย์จ้างกูด้วยจ้างกูด้วยแอดมินอะเกมแม่งมาทุกอาทิตย์เนี่ยเข้าใจไหมจ้างผมบ้างนะขอร้องแม่งมาทุกอาทิตย์มาทำเหี้ย เรียบร้อยไอโคโดนพี่ดิวด่า <laughs> มาเราลองแบบสุ่มมาขนาดนี้แล้วลองนะทุกคนนะลองนะลองนะเผื่อได้เผื่อได้อยู่พูดเหมือนเมียผมเลยจริงๆนะทุกคนแต่ถามว่าในฐานะคนทำคอนเทนต์คนเล่นเนี่ยมันก็ได้สนุกนะอันนี้ผมพูดจริงมันก็ยังแบบมีอะไรทำอ่ะผมว่าเพราะเกมมันเป็นอย่างเงี้ยที่มันมาบ่อยมันทำให้คนไม่เบื่อเลยอลิสันเบเกอร์โอเค มา โอ้โหเชี่ยหรือว่ากูพอเอ้ย ถามจริง มันง่ายขนาดนั้นเลยไม่ใช่ดีที่นี่ไฟหลอกไฟหลอกที่ทุกคนบอกต้องมีไฟเขียวป่ะโอเคคุณเริ่มจับทางกันละที่นี่ไฟหลอกแม่งหลอกกูจัดเป็นไงเชี่ยเวอร์จิลแวนดิก I am the storm lady the party ฟันได้ผมล้อเล่นผมรู้จักฟันไหนล่ะแซวเล่นได้ไหมล่ะแซวเล่นได้ไหมล่ะเอาคลิปไงรู้ ล้อเล่นฟานไดรู้จักอยู่แล้วโถอีกเอาให้ได้เอาไปทำไมอ่ะเอาผมว่าเอาไปก็ไม่ได้ลงอ่ะผมแค่สุ่มเอาสนุกอ่ะผมพูดตรงเลยตัวโหดเลยเหรอตัวโหดกูว่าตอแหลละกูตอแหลละตัวโหดอ่ะต่อเหอะเหลือแค่นี้เอามาทำอะไรอ่ะผมพูดจริงเอามาทำอะไรเอามากูก็ไม่เอาลงตัวบั๊กพูดจริงเหรอโหดจากลุมเมดิเก้มันจะเป็นไปได้ไงตัวบั๊กจริงครับ 100% ตัวเทพ AI ระดับ god จริงเหรอ
ถ้าได้เชฟมาเปไตที่สำรองเบลได้ครับ เป็นตัวบัคครับ เหมือนรุมเลยพี่เชื่อผมนะ ถ้าได้มาแข่ง BO3 เลยครับ
โบสามเลยเหรอแฟนของคุณ200 บาทนะครับผมครับลูกเพจเคยโกหกโอ้โหเฮียตัวดีเลยตัวพูดเดียวอย่างตัวตอแหลเลยเอาก็ได้แม่งเอ้ยเอาเป็นว่า2026มาเนี่ยขอตัวดีมาแล้วกันนะครับ โอเคผมจะจำไฟนี้นะผมจะจำไฟนี้ไว้โอเคไฟแบบรุ้งๆทุกคนมาพร้อมกัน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  สู้ อังเดเชฟเชนโก้เอ้ยเชฟเชนโก้ที่ผมเคยได้ยินชื่อนะถ้าตอนเด็กอะเชี่ยการแม่งทองด้วยว่ะเชี่ยแม่งเท่จัดเฮ้ยเบล คนเดียวเบลคนเดียวเบลคนเดียวกูจะให้เบลยิงคนเดียว หลอดม่วงแม่งเลย เออโอเคโอเคเฮ้ยแล้วเบลอยู่ฝั่งอยู่ซ้ายไม่ได้เหรอผมรู้สึกว่าอยู่ซ้ายแล้วมันดูยิงง่ายกว่าแฮะ โอ้ เฮ้ยเมื่อกี้เราโดนเท้าซ้ายนะเนี่ยเชี่ยมาว่ะ เฮ้ยกูสามารถทำให้เบลมันวิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหม
Juega profunda. Ahí va el disparo. Otro más, otro. Durán. La juega profunda. ¡Qué calidad!
การเล่น เตีย
Posibilidad. Pele. Vieira. Pele. Revienta el balón. Bale. Sigue avanzando a pesar de la marca.
เชี่ยใส่ก้อยบีดิ
Vitinha. Bale. Limpia con ese pase. Bale. Cuidado, esta puede ser muy buena.
ฝันดีครับน้อง